สวัสดีครับพ่อครับ ครับผม มื้อนี้ก็พามาส้มงัวนะครับ มีงัวเลือดร้อยนำเนาะ
มีงัวเรียบร้อยอยู่
มีมีจักตัวครับพ่อ
สี่ตัว
สี่โต
มีสี่ตัวแล้วก็งัวลูกผสม จักตัว
สิบตัว
สิบตัวเอาปลาพาไปส้มบัดนี้เลือดร้อยมีตัวใดนะครับ
โอ้
แม่นี่มีลูกหรือเปล่าครับ
คุณรู้มันตัวขาว
คลอดแล้ว
อ๋อคลอดแล้วเนาะ
สามได้สามเขาก็คลอดได้สามเดือน
คลอด ราคาสูงไหมเนาะนี่
ค่าสูงอยู่
ไปมาเบิ่งตัวใหม่ครับ
ข้างหลัง
นี่เอาลูกมันเนาะ
อืม
มาลูกเบิ้ง ลุกลุกลุก ทายเดือดลอยตัวนี้เบิ้งครับ ตัวนี้ซื้อมาจักบาทครับ
สองแสนสี่
สองแสนสี่ตอนหน่อยๆหน่อยๆ
ก็หน่อย
ได้ หกเดือน
จากจังหวัดใดครับ
มันบ่เสียไง
อำเภอเสือไงบอก
เอาลุกลุกลุก
หนูมาเอ้ย
ลุกแม่ลุกแม่
ตาลตาลมาพี่ตาล ตาล มาพี่ละมา
แม่นี่เป็นสัตว์แบบ
มาพี่มาพี่
น้องบอก
มา มาพี่
เลี้ยงพอพันไว้
อืม
เออเขาตีให้แสนแสนสาม
มีมีลูกแม่เดือดร้อยเนาะ
อืม ว่าอืมอีหยังคือน้ำตาลหน่อยฮะ
อืมแม่นก่อน
แม่งลั่นจับบอก
จะว่าอยู่ ซ้อมใส่อยู่
ท้องเหรอครับ แม่สาวลูก เค เอฟ หกแปด
บ่เคยพอพอแม่
เป็นไข่ขาแข็งครับ เป็นจักมือแล้วพ่อ
ว่า
โอ้ย
ว่า จะว่า จะว่า
เอามือแรงมาเบิ่งอีกครับ
อัน ตัวน้อยๆได้เลี้ยงกว่าหั่นดิตัวแดง
ตอนนี้เป็นลูกเค เอฟ หกแปดครับ
ตัวแดงเลย เลี้ยงกว่าหั่นดิ
เพศแม่ครับ
ตีระบอกวัคซีน
ไปพาส้มงัวเนี่ยปะ
เพิ่นสีดเลยเพิ่นมาสีดสุดเนาะ
พาส้มงัวเนี่ยตัวใดลูกตัวใดเอาเอาตัวนี้เลย อันแม่นี่เป็นลูกตัวใดครับ
ลูกมันยังล่ะ เขาบ่ฮู้จักไว้ของเขา
เป็นสายโอ้อันบักอันนั้นบ่
ว่า ฟาร์มเสาชีวิตมันว่าเขาเขาสม้มาแต่นำเขานะ
โอ เดี๋ยวตัวแม่เนาะเอาเอาตัวต่อไปครับซื้อมาแต่ไส ตัวนี้ซื้อมาแต่ไส
ซื้อมาตัวละเอียด
มาแต่ร้อยเอ็ด สมัยนั้นซื้อมาจากบาทครับสมัยมันทอง
เก้าหมื่น
เก้าหมื่น ม่าน
มากมาก
มาขอดอยู่ลำเฮา
อืม
อ่ะตัวตัวนี้ครับอันนี้ ซื้อมาแต่ไสตัวนี้
ตัวนี้หัวลูกคอก
งัวลูกคอกให้ลูกมัน
นั่นมัน
ลูกมันผสม
ลูกมันกับครอบ
หกแปดหกแปด
หกแปด
มันล่ะ
ได้ตัวแม่คือกันบ่ครับ
ตัวเมีย
ตัวต่อไปครับ ตัวนี้
เลยลูกคน
ตัวนี้ซื้อมาแต่ไสครับ
ยัง
ตัวนี้ให้ลูกเข้มนี่เนาะ
ตัวนี้ซื้อมาตัวนี้เอ็ดนี่
ซื้อมาจากสิบครับ จาก
ตัวนี้ก็ เก้าสิบกว่าฮะ
ซื้อมาสมัยตอนมันแพงอยู่
ตอนงัวทองงัวทอง
โอ้ นี่ลูกมันนี่เป็นพ่อพันธุ์
ลูกมันมันเขาว่าลูกซ้ำหนึ่ง
โอ้หูยาวคักเนาะแม่ยังสั้น
เขาว่าพอพอพอซ้ำหนึ่ง
มันคือยาวกว่าแม่มันหลายแท้หู
จังวะ
แต่ว่ากระดูกใหญ่แฮง
สีอะไร
ลูกมันจะต้องสูดมันกับลูกมันแหละลูก
อ่าบัก นี่เด้อครับลูกตัวใดครับ
ตัวนี้หกแปด
หกแปดแม่เพิ่นนะครับตัวใด
เมียน
เหนือลายเนาะ นี่แหละครับตัวนี้ล่ะเลือดร้อยเนาะนี่เนาะ
นี่เรียบร้อยหมด
ตัวตัวนี้เป็นเลือดร้อยครับ คลอดได้จักเดือนครับตัวนี้
วันที่สิบแปดนี่ก็สามเดือน
โอ้สิบแปดกับสามเดือน
เลือดลอยเดี๋ยวเบิ่งมันงามเลยเนาะ
มันคืองามแท้
รักมันชื่อดีเนาะ
สะ
แม่น
เธอว่าอยู่
แม่นสมราคามันอยู่
มันชื่อหยังล่ะครับอันสาวเลือดร้อยนี่
เอาอีอันหยังเนาะ
มันได้ตั้งชื่ออยู่ใส่แม่เพิ่น
บ่ แม่แม่มัน
ไปไปไปหาแม่เบิ่งสิถ่ายรูปให้เบิ่ง
มันคิวซ้ำเลย
งามเนาะ
หลังที่หลังมันดีของเฮาเนาะ
แม่นสมสมราคามันว่า
ตัวนี้ก็
ซื้อมา
พ่อ
หลายแสนอยู่เลยเนาะ
ซื้อสามแสนห้า
ซื้อมาสามแสนห้าครับพี่น้อง
สามแสนหาเนี่ย
อืม
บ่รวม
ค่ารถตั้งหาก
บ่ทันได้รวมค่าส่ง
บ่บ่
<laughs>
อืม
มาแต่โคราชตัวนี้มาแต่โคราช
ซื้อมาแต่โคราชครับตัวนี้
เออสามได้ห้าเดือนเขาสมให้
สมได้ห้าเดือนราคา
บ้านเขาจังแกมาส่ง
สามแสนห้าค่าส่งจักบาทครับ
เท่าไหร่ไปเที่ยง
หกพันห้า
ค่าส่งหกพันห้า รวมแล้วเป็นเท่าไหร่
ห่วยเกือบพอ
เดี๋ยวเขา
เกือบพอสี่พุ่นเลย
สี่สี่สิบเอ็ด
บอกกับว่า
เจ็ดสิบกว่านี่แหละ
อ๋อ นี่
สามสิบเจ็ดเนาะ
เป็นลูกพ่อใดบุนี่แต่ว่างามแฮง
สามแสนเจ็ด
โอ้ยพอบักมันพอมันเขาว่ามันสีแดง
พอสีขาว
อืม
พ่อสีขาว
บ่
พอสีขาวสีสีแดงนี่ใส
อ่าเบิ่ง
จังมาสิมันสั่งน้ำเสียมาสมแยกเพศอยู่
พอสีขาว
ข้างๆก่อนครับ เป็นแม่สาวเลือดร้อยฟาร์มจากฟาร์มใดครับ
พอสี แมน ข้างนี้อย่างหน่อย
เลี้ยงงัวคือบ่เฮ็ดให้มันแขะเลยมัน
ฮะ
อ่ะ
คือบ่เฮ็ดให้มันแขะ
มันสิเขียนอะไรบ่บ่บ่มันข่อยมานั่งเขีย
ฟาร์ม ออกแบบเองเบิดบ่ครับฟาร์มนี่
แมน
มันมาเรียกข่อย
ใช้งบหลายแสนบ่ครับ
หันหันหันมาเก้าให้ก็บ่หนี
ประมาณ
เฮ็ด
อยู่วางสองแสนนี่ล่ะ
เฮ็ดไปเรื่อย
เอ๊ะเพราะว่ามันได้เฮ็ดไปเรื่อยๆมัน
ก็บ่เจ้ามัน
ๆไม้ยุ
เริ่มเฮ็ดใหม่นี่ก็เบิดแสนกว่าบาท
ไม้ยุไม้ยูคาเจ้าของบ่
แม่น
ยังยังว่าอัน
เลือดร้อยเนาะแม่นี่
ยังว่าอันเป็นเจ้า
เลือด เลือดร้อย
สามแสนห้าค่ารถก็มาแต่ร้อยเอ็ดก็ประมาณหกพัน
วันที่สามสิบวันที่สาม
โคราชโคราช
ไข่กับไข่ลำ
โอ้โคราชมาแต่โคราช
มันมันวันที่สามนี่
โอ้หางใหญ่แฮง เค เอฟ หกแปดอุ้ย ตัวนี้ก็เลือดร้อยเนาะสองแม่สาวนี่มันเริ่มเป็นสัตว์แล้วบ่ครับ
ตัวตัวขาวเป็นเป็น
เริ่มขึ้นแล้วบ่
เริ่ม
คืนเรือสองสองเทื่อสาวจะนานสิจมเลย
ก็เตรียมพ่อพันธุ์ไว้
พอพันก็อยู่ในกล่องนี่แหละ
อ๋อ ครับ
ถ้าถ้า
แม่สาวเลือดร้อย
เบิ่งอยู่ใน
ขึ้นละสองเทื่อ
อัน
เพิ่นก็สิเอาสีขาวใส่เพิ่นว่า
สีขาวใส่
เขา เขาผมเลยซื้องัวเรียบร้อยมา
มันมีอีหยังบักอีหยังบัก
ลูก เคเอฟ ครับ
แล้ว
โตโน่
ตัวนี้
บาดนี้งัว
หรือว่าบักอีหยังนี่ล่ะ
หูยาวแฮง
งัวมัน งัวบ่เห็น
เพิ่นเฮ็ดคอกเองครับ
เพิ่นเอาสีแดงมาใส่
ออกแบบเอง
มันเลยออกเป็นหน้าเพราะว่าอันผู้หมอว่าให้ใช้สีอันสีมันซะก่อน
ท่ายืนนี่งามแฮงครับ
มันเลยเป็นน่ะ
เอาเอาเอาผ้าบ่ได้
อืม
มันต้องไปตามมันมัน
อืม
ได้แต่ตัวแม่ครับ ตัวผู้ได้ตัวหนึ่งบ่อยู่นี่
เบิดก็มีมีตัวผู้ตัวเดียว
หกแปดนี่
นั่นล่ะ
พอพันอย่างดีเลยเนาะ
<laughs>
ผมบ่จงเขามันใหญ่เป็นเบาออกกับเขา
โอ้ย
เว้าให้ฟังแหน่เลี้ยงเลือดร้อยกับงัวธรรมดาต่างกันจั่งใด
เนาะมัน
เอาเรื่องการกินก่อน การกินก่อน
การกินกับมัน
กินกินคือกันไปเบิดมันมันบ่ได้เรียกเลย
มันก็กินง่ายมันบ่มีหญ้าหยังก็สร้างเกี่ยวมากินเบิดบ่ได้บ่ได้สอน
อืม
โอ
ให้
้
บ่ได้สอนให้เรื่องหญ้าแก่หญ้าอ่อนตัดมาคือหญ้าเลี้ยงแก่ก็ให้กิน
เลี้ยงง่ายคือกัน
อืมแบบว่าอันเอาหยังมาก็กินนำกันไปเบิดเขาเขา
ให้กินเบิดคือหญ้าตัดหญ้าพวกหญ้าอันใบเตยหญ้า
บ่แม่นว่าสิมันสิมี
ให้กินรวดเดียวกันบ่ได้แบ่งสรร
อ้าว
เลี้ยง
ให้เสมอ
คือ
ธรรมชาติ
กันเลยบ่ได้ลำเอียง
เลี้ยงธรรมชาติแม่น
คิดคิดคิดแบบใดจั่งกล้าเลี้ยงเลือดร้อยครับ แถวบ้านเราบ่ได้เลี้ยงเลือดร้อย
คือคือเขากลุ่มผู้ซื้อมา
เข้า เข้ากลุ่ม
เขาเขากลุ่มงัว
อ๋อลูก
มัน
ลูกชายเนาะ
เออมันอันนั้นเลยมันติดมันมีชื่อฟาร์มมันบ่ให้มันเขียนซื่อๆ
โอ้โห บ่ให้เขียน
บ่ได้เสียภาษีบ่
ความมักเนาะ
เออเขาขายแล้วมันก็เขากลุ่มเขากลุ่มเลี้ยงบ่มันคิดเลี้ยงนั่นน่ะอืม
คือความมักคือความฝันเนาะ ฮ้วยความฝันของคนเลี้ยงงัวอยากมีเลือดร้อยพู้นเดะเนาะ
อืม
แต่ราคามันสูงเนาะ
แต่ว่าเจ้าอีนี่เขาก็ให้อยู่ที่อันที่อยู่ว่า
ตัวน้อยเขาจองแล้วบ่
บ่บ่คันแดงนี่
บ่
เจ้าของ
เอาไว้
เจ้าของฟาร์มมันถามข่าวอยู่แต่ว่าบ่บ่ได้มันก็คุยกันหั่นล่ะกูคุยน้ำมัน
อีมันจะไปเห็นมันเอาสามสิบห้า
บ่
อีนี่
มันเลี้ยงง่ายอยู่เด้เลือดร้อยก็ได้
สามแสนห้า
เลือดร้อยก็เลี้ยงง่าย
นั่นล่ะอีอีอีเด้
อ่าแม่น
แต่ว่า
แต่นาตัวเขาเอาไปอยู่
ฉีดวัคซีนวักหยังนี่เราต้อง
บ่ได้เอา
เจ้าเจ้าเห็นอยู่บ่แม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 ่มา
ฉีดคุปีเนาะ ถ้าว่าซั้น
กินทุกปี
เห็น
ถ้าว่าซั้นนี่มาปั๊บโลดเดะลำปี
เจ้าว่า มันมันจะซ้ำ
แม่น
อันอันมันตัวใหญ่ก็มีอยู่ของนี่
เนี่ย
ยามมื้อเช้าให้กินหยังแหน่ครับ
ใช่ล่ะ
หัวหา
โอ้โห
จักถ้วย จักโล
อัน
ก็
ต่อตัว
นี่พอ
เพิ่นให้
โอ้เดี๋ยวว่าที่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 สองเลยสามมันว่า
ตอนละสองถ้วยนี่ล่ะมื้อนี้ก็ให้กินหลายแหน่สามถ้วยจังซี่นะม่วนพวก
บ่บ่ขนาดมัน
ให้มัน
มันว่ามันสิ
นมม่วนน่ะ
ให้มันประคองเจ้าของไว้เนาะ
เลี้ยง
ก้านเพราะประคองเจ้าของบ่
มันก็จีว่ะ
ถ้ามัน
ได้เฮ็ดแบบว่าเทศอกนะ
ถ้ามันจ่อยมันก็สิ
เบิ่งทำไมเนาะมันว่า
ก็ให้มัน
ให้น้ำนมบ่ดีนำเนาะ
ห้าเดือน
อย่าเรียกให้มันพอได้มันมีน้ำนมให้ลูกมันกินนั่นนะ
อ๋อให้หัวอาหารพอประคองบ่ให้มันจ่อยบ่ให้มัน
แล้วก็กินหัวอาหารแล้วยามมื้อเช้าก็ต้องกินเฟืองอีกเทื่อนึง
อีไง อีไง อีไงกับกับกับลูกแม่
ขึ้นแล้วบ่
ยัง
ยังเนาะครับ
อัน
ยัง
อันท้องอีกห้าเดือนจังสิเอามาคือเลยตาม